สวัสดีค่ะ มาพบกับ kirari nene กันอีกแล้วค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ในรายการหลอกมาล้วงนั่นเอง และแขกรับเชิญของ nene ในวันนี้เป็น VTuber ที่แสนจะน่ารักสดใสที่มีหูกระต่ายที่แสนจะน่ากิน นั่นก็คือ น้องบันนี่จากช่อง USAMI BUNNY นั่นเองค่ะ
ไฮยาสวัสดีค่ะ USAMI BUNNY เองนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
น่ารักน่ารักเกินไปแล้วง่า
กา กา
พร้อมที่จะโดนพี่ nene เอากรรไกรตัดหูทิ้งหรือยังคะ
อย่านะคะ
ก็อยากเอามือจับหูสองข้างแล้วก็ตัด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 ทิ้งอะค่ะ
อย่านะคะ
ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
<laughs>
จริงๆแล้วหนูเป็นกระต่ายสีขาวน่ะ
อ๋อโดนเลือดที่ nene ตัดหูก็เลยกลายเป็นสีแดง แล้วพร้อมที่จะโดนพี่ nene ล้วงหรือยังคะ
โอ้ยน้องอะไรเหรอคะ
จริงๆก็อยากจะพูดกับน้องว่าล้วงนาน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 นม แต่ว่าน้องยังเด็กอยู่อะล้วงกางเกงในแทนละกัน
อ่ะ
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วไปที่คำถามแรกกันเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
น้องบันนี่ชอบตัวการ์ตูนแอนิเมชันหญิงตัวไหนมากที่สุดขอแค่ตัวเดียว
บันนี่ชอบอาคาริอาโกะจากเรื่อง The Little Witch Academia ค่ะย่า ใช่แล
ทำไม้ถึงชอบคะ
ว เพราะว่าตัวอาโกะเนี่ยแหละค่ะน้องชอบเกี่ยวกับเวทมนต์แล้วทีเนี้ยน้องไม่ได้เป็นคนที่มีเชื้อสายเวทมนต์นะคะเพราะงั้นน้องก็เลยพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะเข้าโรงเรียนเวทมนต์แล้วก็เป็นที่ยอมรับให้ได้นะคะ ที่บันนี่ชอบก็เพราะว่าน้องมีความพยายามมากๆเลยล่ะเนี่ย
น้องผมน้ำตาลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น่ารักหน้าคล้ายๆน้องบันนี่เลย
ย่า ฮีแสบเหมือนกันเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดว่าย้อนไปตอนที่เด็กๆเลยเด็กๆเลยนะคะการ์ตูนที่ดูเรื่องแรกในชีวิตคือเรื่องอะไร
เรื่องแรกในชีวิตเลยเหรอคะเรื่องแรกในชีวิตจะเป็นเรื่องTom
ค่ะ
and Jerry ละค่ะ
อ๋อ
เราสุด
อยากรู้มากๆแบบว่ามากๆมากๆเลยแล้วก็จะล้วงให้ลึกมากขึ้นแล้วถอดเสื้อเลย
ๆเอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ล้วงคนละอย่าง
ไม่ได้นะ
<laughs> ก็สเปคผู้ชายที่น้องบันนี่ชอบเป็นแบบไหนเอาเป็นตัวการ์ตูนชายหรือว่า VTube ชายก็ได้ค่ะ
VTube ชายเหรอคะบันนี่เอาเป็น VTube ละกันเพราะว่าอนิเมะชายบันนี่ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่น่ะ
Okay.
ถ้าเป็น VTube ก็น่าจะเป็น อืม
ใจเต้นใจเต้นพี่เนเน่
แบบ เอ๊ะพี่ nene เป็นผู้ชายเหรอคะ
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ถ้าเกิดว่าน้องบันนี่อยากให้เป็นพี่เป็นให้น้องได้ทุกอย่างแล้ว
อุ๊ยเป็นคนของใจเลยได้ไหมคะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยฉันก็แค่คนหนึ่งที่เธอต้องการในบางครั้งแต่อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ให้เธอแล้ว มีทูบชายที่วันนี้ชอบที่สุดจะเป็นคุณซามูเอลค่ะ เป็นกระต่ายหนุ่มล่ะ แต่ว่าออกแนวรุ่นพี่สุดๆเลยนะ ดูสุขุมเล็กเยือกเย็นสุดๆเลยแหละ แต่ว่าบทจะกาวก็กาวสุดๆเลยล่ะค่ะ
เจ้าชอบเผ่าพันธุ์เดียวกันนี่นา
น่าแต่บันนี่ก็ชอบพี่
หูแหลม
nene ที่สุดเหมือนกันนะ
ดีใจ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 ทุกคนคะวันนี้ nene ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดีใจดีใจเกินไป
นะคะ คือแบบว่า ก็ไม่รีบหรอกนะคะ แต่ว่าจะแต่งตอนนี้เลยก็ได้นะคะ
จัดไป เดี๋ยวแป๊บนึงฮัลโหลสวัสดีค่ะค่ะค่ะลง โรงแรมใช่ไหมคะคืนนี้จอง
เอ๊ะเอ๊ะ
2 วันเลยค่ะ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 เอาแบบซาดิสซาดิสอะค่ะโซ่แทรกกุญแจมือหมดเลยได้ได้โอเคค่ะพี่จัดโรงแรมให้แล้วแต่งเลยไหม
อะ เอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนสถานที่จัดงานแปลกๆหรือเปล่าคะ
อ๋อเอาไป เดี๋ยวค่อยคุยกันหลังสัมภาษณ์เสร็จนะคะ
โอเคโอเค
โซ่แทรกกุญแจมือ
เขินหน้า
แล้วเกมที่ชอบเล่นมากที่สุดในตอนนี้แบบว่าเล่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยคือเกมอะไรคะเอาเกมเดียว
League of Legends ค่ะเนี่ย
LOL ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เหมือนมีลูคุเอ้ยมีคูรูเลย
ใช่แล้ว เพราะว่าบันนี่น่ะแทบจะเรียกได้ว่าขายวิญญาณให้เกมนี้ไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเล่นมามากกว่า6 ปีแล้วล่ะตอนเนี้ย
<gasps> และน้องบันนี่รู้จัก VTuber ต่างประเทศคนไหนบ้างแล้วก็สนิทกับ VTuber ไทยคนไหนขอแค่คนเดียว
รู้จัก VTuber เฮ้ย VTuber ต่างประเทศคนไหนบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ามีเปโกล่าค่ะ แล้วก็หลายๆคนอีกในโฮโลไลฟ์นะคะ แล้วก็คุณครูจังครูฮอเลียนะคะ แล้วก็มีคิซึนะไอน่าประมาณนี้ค่ะ
Okay. คุณเปกโกล่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันนี่นะ
ใช่แล้วล่ะนะ
แล้วตอนนี้สนิทกับ VTuber ไทยคนไหนคะคนเดียวนะคนเดียว
วีทูเบอร์ไทยตอนนี้สนิทกับลาวิทคุงที่สุดเลยค่ะ
ลาวิคุง
เป็นคุณกระต่ายเหมือนกันเลยแถมเป็นพี่ชายของมันนี่ด้วย
กระต่ายสีชมพู ใช่ไหมกระต่ายสีชมพู
<laughs> ใช่ค่ะ
เย่
เย้
งั้นตอนนี้พี่ nene ขอเป็นคนสนิทอีกคนด้วยนะคะ
ได้สิคะ
เดี๋ยวเอาหูมาติดไว้บนหัวก็จะเป็นกระต่ายได้
เดี๋ยวมันนี่แบ่งให้ข้างหนึ่งนะคะ
ได้เหรอได้เหรอ
ได้ค่ะเดี๋ยวถอดไปให้
มันถอดได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วมันถอดมาตีได้ด้วยแล้วนะถอดมาเป็นดาบคู่ได้ด้วยล่ะค่ะ
<laughs> ทำไมโหดจัง
ไหนแน่
แล้วน้องบันนี่ถ้าเกิดว่าโลกใบนี้ไม่มีแครอทอีกต่อไปจะกินอะไรแทนคะ
คะ อืม บันนี่จะกินเนื้อค่ะเพราะปกติบันนี่ก็กินเนื้ออยู่แล้วนะนะ
กระต่ายกินเนื้อ โอ้ my god
เนื้ออะไรอ่ะบันนี่น่ะรักเนื้อที่สุดเลยล่ะนะแบบว่าเนื้อน่ะนะทั้งหวานทั้งอร่อยไม่ว่าจะกินกี่ครั้งก็ไม่เบื่อเลยล่ะ
พี่ nene ไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะกลัวมาก
เอ๊ะ มาให้บันนี่จับก่อนสิคะแบบว่าเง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 าเฮ้
เป็นไงคะเนื้อซักคิวบัส
อืมหวานอร่อยชุ่มฉ่ำเต็มปากเต็มคำเลย
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดนมหายไปข้างนึงเดี๋ยวก็สูบกลับมาได้ไม่ต้องกลัว
อืม ถ้าบันนี่กินเข้าไปบันนี่จะ
<laughs>
โตขึ้นบ้างไหมนะ
เดี๋ยวดูให้แป๊บนึงแป๊บนึงดูให้ดูให้ดูใกล้ๆแป๊บนึงนะแป๊บนึงดูกันดูกัน
เอ๊ะ เอ๊ะ
จากที่มองดูแล้ว
อ่ะ
ไม่มีค่ะไม่มียากยากเลยยาก พี่ nene อยากจะขอถามแบบว่าเรื่องของหัวใจไอ้
ค่ะค่ะ ไง
คือแบบว่าน้องบันนี่แบบว่า
คะ
มีแฟนยังคะ
ไม่มีค่ะแต่ว่าหัวใจของบันนี่นะนะมีพี่ nene คนเดียวยังไงล่ะ
นอนตายตาหลับ ทุกคนลาก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้พี่ nene จะขอล้วงแบบว่าล้วงเข้าไปอีก
ได้แล้วค่ะ
ล้วงอีกนะคะ คราวนี้จะแบบว่า
ค่ะ
ขอดูในกระโปรงนิดหน่อยเปิดขึ้นมาหน่อย
อืม เอ๊ะเอ๊ะ
ใส่กางเกงในสีอะไรคะ
ค่ะคือว่า ไม่ได้ใส่นะคะ
นะเดี๋ยวดูแป๊บดู เลยดูโอ้โห โอ้โหสุดยอดว้าวไม่ได้ใส่
อยู่บ้านนอกใส่ด้วยเหรอคะ
พอแล้วค่ะทุกคนตอนนี้คือเดเด
<chuckles>
ฟินเลย
อา
ฟินเลย
อืม
ทุกคนคะไม่ต้องพูดนะคะว่ารู้สึกยังไงดูจากหน้าของเดเดได้
<giggles>
หน้าคือแบบพอแล้วเราข้ามเปลี่ยนเรื่องชัดเจนแจ่มแจ้ง
อืม
ชัดเจนเลยเห็นชัดมาก
เอ๊ะพี่ nene คะทำไมเห็นไฟสีแดงสีน้ำเงินอยู่หน้าบ้านนะ เอะเสียงเหมือนรถหวอเลยอะ ใครเรียกตำรวจมาคะเนี่ย <giggles> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไปยังไปยังไปยัง
เอ๊ะเอ๊ะ เออไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะน่าจะไปแล้วค่ะ
ไปยัง โอเค <laughs> เรียบร้อยฟินฟินแล้วค่ะทุกคน
Okay.
<laughs> หายแน่
<laughs> รอดรอดรอดเลยรอดเลยแสดงว่าเมื่อกี้เขาแค่ขับรถผ่านมา
เดี๋ยว อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ต่อไปจะเป็นคำถามที่เครียดแล้วเครียดแล้ว <laughs> คิดยังไงกับการบูลลี่ในโลกออนไลน์แล้วก็น้องบันนี่มีวิธีจัดการกับเรื่องแบบนี้ยังไงบ้างคะ
อืม อืมคิดยังไงกับเรื่องบูลลี่ในโลกออนไลน์นะคะบันนี่น่ะคิดว่านะมันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้นะคะสำหรับบันนี่คิดว่าแต่ว่าคือถึงเขาจะพูดอะไรไปเนี่ยอย่างน้อยเขาไม่ได้มาทำร้ายร่างกายเราบันนี่ว่ามันก็โอเคแล้วล่ะค่ะส่วนเรื่อง รับมือหรือการจัดการเนี่ยล่ะค่ะบางทีถ้าเราคิดว่าเรามองข้ามมันไปได้มันก็ดีนะคะเพราะว่าหลายๆคนที่ยังอยู่รอบตัวเราเนี่ยก็ยังมีคนที่รักเราอยู่ใช่ไหมล่ะเพราะงั้นน่ะเราสนใจคนที่รักเราดีกว่าค่ะ
ใช่
แค่นั้นเราก็จะมีกำลังใจในการเดินต่อแล้วล่ะนะ
เหมือนที่พี่ nene รักน้องบันนี่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้ว
รักนะจุ๊บจุ๊บนะ
วันนี้ก็รักพี่ nene นะคะ
จุ๊บจุ๊บนะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเลยนะ
นะนะนะ
<chuckles> นะ
อยากให้พูดอะไรกับคนที่กำลังจะมาเป็น VTuber เอ้ย VTuber แบบน้องบันนี่หน่อยค่ะ
อืม ได้เลยค่ะก็สำหรับคนที่กำลังจะเข้ามาเป็น VTuber นะคะสู้ๆนะคะขอให้มีกำลังในการทำงานแล้วก็มารับฮิวจากพวกเรานะแล้วก็มาเป็นครอบครัว VTube ด้วยกันนะคะยินดีต้อนรับสู่โลกของ VTuber นะคะทุกคนแล้วก็ถ้ามีเรื่องท้อใจหรืออะไรแล้วก็มาปรึกษามาหากันก็ได้นะ เนี่ย <giggles> เนี่ย
พวกเรา VTuber รวมพลังยินดีต้อนรับน้องใหม่ทุกคน
ใช่แล้วบันนี่ทำได้ทุกคนก็ทำได้สู้ๆนะคะ
ใช่แล้วยังไงวันนี้นะคะพี่ nene กับน้องบันนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว
ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องของน้องบันนี่จากช่อง USAMI BUNNY กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของ nene กดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วก็วันนี้พี่ nene กับน้องบันนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว bye bye
บ๊ายบายจ้า ให้จ้า
ลา จ้า
แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของ USAMI BUNNY ด้วยนะคะทุกคนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะห้ามลืมติดตามพี่ซัคคิวบัสสุดสวยที่สุดในโลกพี่ kirari nene นะคะ ยา